ความจริงในใจเขาที่รู้สึกต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมสี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุไฟนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง มีโก้มีทิฐิปากแข็งไม่ยอมใครนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจด้วยนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่เข้มแข็งเข้มแข็งมากๆ ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ค่อยยอมใครด้วย โดยเฉพาะสถานการณ์ในตอนนี้ หากว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะ มีการนิ่งเงียบ มีการเงียบงัน มีการทะเลาะ มีการไม่เข้าใจกัน โกรธกัน งอนกัน คิดถึงเขา รอคอยเขา อยากพูดอยากคุยกับเขา แต่เลือกที่จะนิ่งจะเงียบนะคะ ไม่ทักก่อน ไม่ทักไปหา ไม่อ่อนให้นะคะ ดูมีความหยิ่ง ดูมีความไม่แคร์ด้วย แต่ลึกๆในใจรอคอยให้เขามาง้อ รอคอยการติดต่อจากเขานะคะ เรามาดูกันนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่ทำให้หัวใจของคุณปั่นป่วนอยู่ในตอนนี้ เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน9เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ต่างคนต่างมีทิฐิเป็นของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาก็เป็นคนที่มีความยุติธรรม มีความชัดเจนนะคะ มีความเด็ดขาด เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่นิ่งเฉย ได้ดีกว่าคุณ คุณอาจจะมีการกระฟัดกระเฟียด มีการประชดประชัน แต่เขามีความนิ่งนะคะ มีความนิ่งแล้วเหมือนกับไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยนะคะ ร่าเริงสดใส ทำกิจวัตรประจำวันอะไรได้เหมือนเดิม แต่ตัวคุณภายนอกกับความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจ มีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าความจริงในใจของเขาคนนี้ที่รู้สึกต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของ การโกรธ ไม่พอใจ งอน แล้วรอให้เขามาง้อนะคะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะคะ ควีนถือไม้ ความนิ่งเฉย การปกปิด การเก็บซ่อนนะคะ หนึ่งเหรียญ เขาก็ยังคงรู้สึกดีกับคุณ ยังคงมั่นคงอยู่ที่คุณ ยังคงเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจก็คือคุณนะคะ ภายใต้ความนิ่งของเขา เขานิ่งจริงๆ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนด้วย เขาอยู่ที่เดิมนะคะ Judgment นะคะ เป็นเหมือนเป็นบททดสอบ ทดสอบทั้งตัวเขาด้วย ทดสอบทั้งตัวคุณด้วย เขาก็อยากรู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไง จะไปต่อในทิศทางไหนนะคะ ยอมรับ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็หากว่ามีการเลิกลากันจริงๆ ก็เจ็บปวดก็เสียใจเหมือนกัน แต่ถามว่าง้อไหมในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ต่างคนต่างไม่ง้อ ต่างคนต่างมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ของการนิ่งเงียบเงียบงันแล้วคุณรอคอยให้เขามาง้อ น่าจะไม่มาง้อ แต่ถามว่าเขารู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้คุณก็ยังเป็นหนึ่งเดียวในหัวใจของเขา เขาไม่ได้มีใคร แล้วก็ไม่ได้ไปไหน ก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิม แต่ว่า ต่างคนต่างมีทิฐิ ต่างคนต่างมีแนวทางเป็นของตัวเอง ตัวเขาในตอนนี้เหมือนกับปล่อยให้สถานการณ์ต่างๆพาไป ได้คบกันก็คบ หากว่า จะคบกันต่อไม่ได้ หรือว่าจะต้องเลิกลาเหมือนตัวเขาก็พร้อมที่จะยอมรับสถานการณ์นั้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับในตอนนี้ จะเลิกก็ได้ จะคบต่อก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการยังไง หากว่าคุณยังคงรัก คุณยังคงมีเยื่อใย อยากคบกันต่อ เขาก็จะคบกับคุณ แต่หากว่าคุณเบื่อแล้ว คุณไม่ต้องการจะคบแล้ว คุณอยากเลิกลากับเขาแล้ว ตัวเขาก็ยินดี แล้วก็เคารพการตัดสินใจของคุณ เขาจะเจ็บปวดไหม หากว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปต่อไม่ได้ ทั้งเจ็บปวดทั้งเสียใจ อาจจะเกินคาดเดาเกินคาดคิดถึงสถานการณ์นั้นด้วยซ้ำ แต่เจ็บปวดไหม เจ็บปวดแน่นอน แต่ยอมรับไหม สถานการณ์จะเป็นยังไง จะเกิดอะไรขึ้น เขาพร้อมที่จะยอมรับแล้วก็ยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ มีการนิ่งเงียบ มีการเงียบงัน ปัญหาประเด็นเกิดจากการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกัน อาจจะเป็นปัญหาจากคนภายนอก คนใกล้ตัวปัจจัยอื่นรอบข้างรอบตัวก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมาจากแนวคิดไลฟ์สไตล์ แนวทางของคุณทั้งคู่ก็ได้ แต่มีเกณฑ์ว่าไม่เกี่ยวกับมือที่3นะคะ เป็นปัญหาของคุณทั้งคู่ อาจจะมาจากครอบครัวของคุณทั้งคู่ หรือว่าอาจจะมาจากตัวตนของคุณทั้งคู่ นิสัยไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งคู่ที่ทำให้เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ ทำให้สถานะอาจจะมีความห่างเหินจากกันไป ความเข้าใจที่มีต่อกันน้อยลงไปนะคะ คุณกำลังตัดสินใจคิดว่าจะทำยังไง เขายังรักคุณอยู่ไหม เขามีใครใหม่หรือยัง พลังงานที่ขึ้นมาเขาไม่ได้มีใครใหม่ แล้วเขาก็ยังคงมีคุณอยู่ แต่ต่างคนต่างมีแนวทาง ต่างคนต่างมีอีโก้เป็นของตัวเอง หากว่าต่างคนต่างไม่ง้อ ความสัมพันธ์ก็อาจจะกลายเป็นเส้นขนานที่ไม่อาจจะมาบรรจบกันได้อีก แต่ว่าหากว่าคนใดคนหนึ่งยอมอ่อนให้กับอีกคนนะคะ ความสัมพันธ์ก็สามารถจะ สานสัมพันธ์กันได้ หรือว่าไปต่อได้นั่นเองนะคะ